สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายจะทำน้ำพริกอ่องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงนะคะ พริกแห้ง เม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะคะ หอมแดงกระเทียมกระปิค่ะ หมูสับนะคะ มะเขือเทศค่ะ แบบลูกเล็กและลูกใหญ่นะคะ ยายใช้สองแบบ แบบลูกเล็กก็จะให้ความเปรี้ยวนะคะ ลูกใหญ่ก็จะให้เนื้อให้ความหอมนะคะ เดี๋ยวยายขอไปตำเครื่องแกงก่อนนะคะ พริกแกงเราก็เสร็จแล้วนะคะ มะเขือเทศยายก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ พริกแกงค่ะ คั่วพริกแกงพอหอมนะคะ ใส่หมูสับลงไปผัดด้วยกันนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ผัดมะเขือเทศกับหมูให้เข้ากันนะคะ ให้มันหอมเลยค่ะ เราจะเติมน้ำหน่อยนะคะ รอให้น้ำมันงวดนะคะ มันแห้งกว่านี้หน่อย ให้มันสุกเข้าที่ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ เดี๋ยวมาปรุงรสนะคะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ ชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมอร่อย รสชาติของยายได้โอเคแล้วนะคะ ถูกปากยายแล้วค่ะ รสชาตินี่ก็ปรุงตามใจปากเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกอ่องค่ะ ทานกับแคบหมูนะคะ กับแตงกวาค่ะ เข้ากันดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ